เมื่อคุณพบหมายเลข 933 เป็นประจำ ซ้ำๆ นั่นคือข้อความจากเทวดาประจำตัวของคุณ ที่ส่งสัญญาณถึงการเติบโต ความคิดสร้างสรรค์ ความเมตตา และการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ โดยมีความหมายที่ลึกซึ้งดังนี้ ความหมายของเลขเทวดา 933 1. ให้คุณปล่อยวาง และเริ่มต้นใหม่ เลข 9 สื่อถึงการสิ้นสุดและการให้อภัย การยกระดับทางจิตวิญญาณ เป็นการส่งสัญญาณให้คุณปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็น หรือไม่สนับสนุนเส้นทางชีวิตของคุณอีกต่อไป 2. ความสุขและความคิดสร้างสรรค์ เลข 3 ที่คุณเจอซ้ำกัน2ตัว บ่งบอกถึงพลังของการสื่อสาร การแสดงออก ความสุข คุณถูกกระตุ้นให้ใช้พรสวรรค์และจินตนาการของคุณในการสร้างสิ่งดีๆ ให้กับตัวเองและผู้อื่น 3. การสนับสนุนจากโลกวิญญาณ การที่คุณได้เห็นเลข 933 บ่อยๆ คือสัญญาณว่าเทวดาประจำตัวของคุณกำลังอยู่ใกล้คุณ พวกเขาสนับสนุนให้คุณเชื่อมั่นในเส้นทางที่หัวใจคุณเรียกร้อง และเดินหน้าไปด้วยพลังศรัทธา เลข 933 ต้องการบอกอะไรกับคุณ ให้คุณปล่อยอดีตและเดินหน้าอย่างมั่นใจ เปิดใจรับความคิดสร้างสรรค์และพลังด้านบวกในตัวคุณ ให้เชื่อในจุดมุ่งหมายของจิตวิญญาณ และเดินตามมันด้วยความกล้าหาญ อยู่ใกล้คนที่ส่งเสริมพลังบวกและการเติบโตของคุณ ใช้ประสบการณ์ของตัวคุณเองเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น เพราะคุณมีแสงสว่างที่สามารถส่องทางให้คนอื่นได้ ในแง่ของการเติบโตทางจิตวิญญาณ เลขเทวดา 933 คือสัญญาณที่ทรงพลังมาก ซึ่งบ่งบอกว่าคุณกำลังอยู่ในช่วงเวลาแห่งการปลุกพลังภายใน และการขยายตัวของจิตวิญญาณอย่างลึกซึ้ง ความหมายของเลข 933 กับการเติบโตทางจิตวิญญาณ 1. จงปล่อยวางสิ่งที่ถ่วงพลังจิตวิญญาณของคุณ ไม่ว่าจะเป็นความกลัว ความรู้สึกผิด ความเศร้า หรืออดีตที่เจ็บปวด เทวดากำลังบอกให้คุณปล่อยวาง เพื่อเปิดพื้นที่ให้แสงสว่างและพลังงานใหม่เข้ามา 2. จงใช้พรสวรรค์ของคุณเพื่อแบ่งปันแสงสว่าง คุณอาจมีของขวัญทางจิตวิญญาณเช่น ความสามารถในการฟังเสียงภายใน การบำบัดด้วยพลัง หรือการเป็นแรงบันดาลใจให้ผู้อื่น เลข 933 กระตุ้นให้คุณใช้ของขวัญเหล่านั้นเพื่อช่วยให้ผู้อื่น เป็นการเติบโตอย่างแท้จริง 3. เทวดากำลังนำทางคุณเข้าสู่ระดับใหม่ของการตื่นรู้ หากคุณรู้สึกว่าโลกภายในของคุณกำลังเปลี่ยนแปลง หรือคุณเริ่มตั้งคำถามกับสิ่งต่างๆในชีวิต นั่นคือสัญญาณว่าคุณกำลังเข้าสู่กระบวนการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณ คุณจะเริ่มเข้าใจความหมายของชีวิตในระดับที่ลึกขึ้น และสัมผัสถึงความเชื่อมโยงกับจักรวาล 4. เส้นทางของคุณคือแสงสว่าง คุณอาจเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณโดยธรรมชาติ เทวดากำลังส่งเลขนี้เพื่อให้คุณยอมรับบทบาทของตนเอง และเดินบนเส้นทางแห่งการให้อย่างสง่างาม หากคุณรู้สึกเชื่อมโยงกับเลข 933 ในช่วงนี้ แสดงว่าคุณกำลังได้รับการปลุกจากระดับจิตวิญญาณให้เติบโตขึ้นสู่สิ่งใหม่ของชีวิตที่เปี่ยมด้วยความหมาย แน่นอน และนี่คือแนวทางและแบบฝึกหัดที่จะช่วยส่งเสริมการเติบโตทางจิตวิญญาณให้สอดคล้องกับพลังของเลขเทวดา 933 ซึ่งเน้นไปที่การปล่อยวาง การเปิดใจรับแสงสว่าง และการแบ่งปันพลังงานบวก แบบฝึกหัดที่จะช่วยเสริมการเติบโตทางจิตวิญญาณด้วยพลังของเลข 933 มีดังนี้ 1. คุณอาจจะทำพิธีปล่อยวาง ให้ทำในช่วงพระอาทิตย์ตก หรือในช่วงก่อนนอนก็ได้ เขียนสิ่งที่คุณรู้สึกว่าทวงพลังชีวิตของคุณ เช่น ความกลัว ความโกรธ ความเสียใจ แล้วอ่านออกเสียงว่า ข้าขอปล่อยสิ่งเหล่านี้กลับสู่จักรวาล ด้วยความรักและการให้อภัย แล้วก็เผากระดาษนั้นทิ้ง ถ้าคุณสามารถเผามันได้อย่างปลอดภัยนะคะ หรือคุณอาจจะฉีกมันทิ้งในน้ำ แล้วจินตนาการว่าแสงสีขาวล้อมรอบตัวคุณอยู่ ผลลัพธ์ที่ได้คือมันจะช่วยเคลียร์พลังงานเก่า และเปิดช่องให้พลังงานใหม่ไหลเข้ามา แบบฝึกหัดข้อที่ 2 คุณอาจจะเลือกทำข้อไหนก็ได้นะคะ ที่คุณสะดวก ข้อ 2 เป็นการทำสมาธิ เพื่อเชื่อมต่อกับเทวดาประจำตัวของคุณ ใช้ได้ในทุกวันโดยเฉพาะตอนเช้านะคะ นั่งเงียบๆ หลับตา หายใจลึกๆ จินตนาการว่าแสงสีทองสว่างจากด้านบน ค่อยๆลงมาครอบตัวคุณ แล้วก็กล่าวในใจว่า ข้าขอเชื่อมต่อกับเทวดาประจำตัว ขอคำแนะนำและพลังงานแห่งแสงสว่าง แล้วคุณก็อยู่ในสมาธิต่อ ประมาณ 10-15 นาที จากนั้นให้จดบันทึกความรู้สึกหรือข้อความที่ปรากฏขึ้นมา ผลลัพธ์จะช่วยเปิดประตูการสื่อสารกับพลังงานที่สูงกว่า ส่วนแบบฝึกหัดข้อที่ 3 เป็นการเขียนเพื่อดึงพลังภายใน ทำอย่างน้อยสัปดาห์ละ 3 วันนะคะ วิธีทำก็คือ เขียนคำถามลงไป เช่น สิ่งใดในตัวฉันที่พร้อมจะเติบโต หรือ ฉันสามารถใช้พรสวรรค์ของฉันเพื่อช่วยผู้อื่นได้อย่างไร จากนั้นปล่อยให้มือเขียนคำตอบอย่างอิสระ อย่าคิดมากไม่ต้องคิดอะไรทั้งนั้น ให้เขียนตามสัญชาตญาณของตัวเอง ผลลัพธ์ที่ได้จะช่วยเปิดช่องการสื่อสารกับจิตวิญญาณของคุณ และจะช่วยให้คุณค้นพบความจริงภายใน แบบฝึกหัดข้อที่ 4 การทำดีเล็กๆในทุกวัน ตั้งเป้าว่าวันละ1อย่างคุณต้องทำดีให้ได้ เช่น การให้คำแนะนำดีๆแก่ใครสักคน หรืออาจจะช่วยเหลือผู้อื่น ช่วยเหลือสัตว์ในสิ่งที่คุณช่วยได้ ทุกคืนก่อนนอน ขอบคุณตัวเอง และบอกว่า ขอบคุณที่วันนี้ฉันได้ใช้แสงของฉัน แตะหัวใจใครบางคน ผลลัพธ์จากแบบฝึกหัดนี้จะช่วยเสริมพลังจิตวิญญาณด้วยการลงมือทำอย่างมีเมตตา หากคุณฝึกตามแนวทางเหล่านี้อย่างต่อเนื่อง พลังของตัวเลข 933 จะไม่ใช่แค่เป็นการแสดงตัวผ่านสัญญาณรอบตัวเท่านั้น แต่ยังจะเปล่งแสงออกมาจากภายในของคุณอย่างแท้จริง